ครับจากณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับคูโบต้านะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี ครับรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแนะนำลูกค้าชมแบบ Full เอช ดี เลยนะครับหรือว่ารายละเอียด หนึ่งพันแปดร้อย นะครับลูกค้าจะได้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับความสวยงามของรถคันนี้นะครับเป็นรถเดิมๆนะครับเป็นรถเดิมๆสภาพถือว่า นางฟ้าเลยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับราคาค่าตัวของคันนี้นะครับอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับราคานี้นะครับมีไว้ต่อรองนะครับสามารถโทรมาต่อรองราคากันได้นะครับถ้าใครสนใจจริงๆนะครับดูครับรถมาเรียวๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเบาะตัวนี้นะครับมีขาดนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมหุ้มให้นะครับใช้งาน สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ชั่วโมงการทำงาน นะครับความสวยของเขานะครับอ่าเราดูนะครับ พวกฝาไฮนะครับไม่เคยเปิดนะครับ ห้องคลัตช์นะครับไม่เคยแกะครับ พวกซีลล้อครับนี่ สองพัน กว่าชั่วโมง เดิมๆอยู่เลยครับยังไม่เคยแกะเปลี่ยนเลยครับ mark เดิมๆสวยๆนะครับวันนี้ผมพาดูแบบให้ชัดเจนที่สุดนะครับก่อนที่จะรีวิวเดินหน้าถอยหลังลองระบบ โฟร์ wheel นะครับ พวกสีใบมีดเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บให้นะครับถ้าลูกค้าอยากเก็บหรือว่าจะเอาแบบสภาพเดิมๆก็ได้ นะครับถ้าจบในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วไม่ต่อรองนะครับ ผมแถมฟรีเปลี่ยนยางหน้าให้หนึ่งคู่นะครับส่วนลูกค้าจะต่อรองนะครับโทรมาคุยราคารายละเอียดกันได้นะครับยางหน้าไม่ค่อยสวยนะครับส่วนยางหลัง ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยางสวยมากครับยางหลังของโอตรินะครับยางหน้าเส้นหนึ่งไม่เท่าไหร่ครับยางหน้าเส้นหนึ่งไม่เท่าไหร่นะครับดู mark ครับเดิมๆอ่าแผ่นหลังคานะครับสวยนะครับ ดูท้ายครับตัวนี้จะเป็นหาง ดี เอช สองสี่เจ็ด เอช นะครับตั้งแต่เปิดร้านเพิ่งได้เป็นหางเจ็ดมานะครับตัวนี้จะเป็นหางเจ็ดนะครับ ตัวโครงมันจะเป็นโครงใบยี่สิบหกนะครับแต่ว่ารหัสสองสี่เนี่ย เขาน่าจะใส่เป็นใบยี่สิบสี่มานะครับ อ่าใครอยากไถปวนละเอียดละเอียดนะครับแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับข้อดีเขามันจะมี draft control ด้านท้าย เหมาะกับงานไร่นะครับเหมาะเหมาะกับงานไร่มากๆนะครับหรือว่าพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวเนี่ย เอาคันนี้ข้ามไปใช้งานนะครับ จบให้ถึงหน้าบ้านรวมเคลียร์ภาษีให้นะครับคันนี้รวมจบถึงลาว อยู่ที่ หกแสน บาทลูกค้าไม่ได้จ่ายอะไรเพิ่มนะครับรวมค่าขนส่งไปในตัวแล้วนะครับราคาจบถึงลาว หกแสน ราคาจบที่ไทย ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท อ่ะเดี๋ยวเชิญชมนะครับรีวิวการทำงานครับ ตัวนี้ขับสองนะครับขับแค่สองล้อหลัง ขับสี่ครับ มาดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องสวยๆเลยครับแบตมาเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่ แบตมาพร้อมกับตัวรถเลย น้ำครับ โอเคนะครับไม่ดังนะครับดูเครื่องยนต์ครับ ทุกจุด mark ทุก คิว ซี นะครับไม่เคยรื้อไม่เคยแกะนะครับรถคันนี้ไม่เคยทำสีนะครับ เครื่องนะครับไม่หลวมไม่ไอครับโอเค ใครสนใจครับห้าแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับคันนี้ คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี นะครับยังไงก็ ฝากโทรติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์เราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามด้วยนะครับคันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทครับขอบคุณครับ โอเค